สวัสดีค่ะนักเรียน คุณครูชื่อคุณครูจุราพรป้อมบ้านมุง หรือครูเก๋นะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 หน่วยการเรียนรู้ที่ 10 การวัดน้ำหนัก เรื่องการชั่งโดยใช้เครื่องชั่งที่มีหน่วยไม่ใช่หน่วยมาตรฐานนะคะ นักเรียนคะ ก่อนที่เราจะมีการเรียนรู้ตามคลิปนี้ เรามาทราบจุดประสงค์ของการเรียนรู้ก่อนนะคะ เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้ตามคลิปนี้แล้ว นักเรียนสามารถบอกน้ำหนักของสิ่งของ โดยใช้เครื่องมือที่มีหน่วย ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานได้ถูกต้องนะคะ นักเรียนคะ คุณครูมีอะไรมาให้นักเรียนดูด้วยค่ะ ดูนะคะ อะไรคะ สัตว์ชนิดนี้คืออะไร ช้างค่ะ ถูกต้อง ช้าง ยังมีอีกนะคะ ในสัตว์ในป่านี้มีอะไรคะ แมว นอกน้ำมีเสือ มีอะไรอีกคะในป่า มีลิง นอกจากลิงแล้ว นักเรียนก็ โอ้โห ไก่สวยงามมากนะคะ นักเรียนจำสัตว์ที่คุณครูให้นักเรียนดูได้ไหมคะ มีอะไรบ้าง เอาละค่ะ เดี๋ยวลองมาทบทวนกันนะคะ มีอะไรคะ ช้าง แมว เสือ ลิง ไก่ นักเรียนสังเกตสัตว์เหล่านี้นะคะ ให้สังเกตขนาด แล้วพิจารณาว่า สัตว์ชนิดไหนน้ำหนักมากที่สุด ให้เรียงลำดับไปหาน้อยที่สุดนะคะ ไม่ได้ดูจากขนาดของรูปภาพนะคะ ให้เอาตามความเป็นจริง สัตว์ชนิดไหนที่น้ำหนักมากที่สุดคะลำดับที่ 1 ก็ต้องเป็นช้างถูกต้องค่ะลำดับที่ 2ล่ะคะ เสือถูกต้องค่ะ ต่อไปเหลืออยู่ 3 ชนิด อะไรคะ ลิงถูกต้องค่ะ และระหว่างแมวกับไก่ อะไรคะ แมวถูกต้องค่ะ และสุดท้ายก็คือไก่ นักเรียนสังเกตสัตว์เหล่านี้นะคะ สัตว์ที่มีน้ำหนักมากที่สุดไปหาน้อยที่สุดนะคะ นอกจากสัตว์แล้วคุณครูมีอะไรมาให้ดูอีกคะ อะไรเอ่ย ผลไม้ค่ะ เรามาดูผลไม้กัน อันนี้เรียกว่าแตงโม ต่อไปค่ะ อะไรคะ ฝรั่ง รูปที่3นี่ล่ะคะ ส้มโอ ถูกต้องค่ะ และสุดท้ายคือส้ม พิจารณาภาพผลไม้ที่คุณครูเอามาให้ดูนะคะ ให้นักเรียนเรียงน้ำหนักผลไม้จากน้อยไปหามาก โดยใช้หลักตามความเป็นจริงนะคะ ผลไม้อะไรที่น้ำหนักน้อยที่สุดคะ ในบรรดา4ชนิดนี้ ส้มค่ะ ถูกต้องค่ะ แล้วอะไรต่อคะ ฝรั่งใช่ไหมคะ ถูกไหมคะ อ๋อ ถูกต้องค่ะ ต่อจากฝรั่งก็ต้องเป็นอะไรคะ ส้มโอ ถูกต้องใช่เลย ส้มโอ และสุดท้ายเลยคือแตงโม อันนี้เรียงจากน้อยไปหามากนะคะ เอาละค่ะ จากที่เราได้สังเกตภาพสัตว์ แล้วก็ผลไม้ไปแล้ว นักเรียนมาดูที่ร้านค้าแห่งนี้ มีอะไรคะ มีเครื่องชั่งชนิดหนึ่ง แล้วก็มีสัตว์คือกระต่ายค่ะ มีกี่ตัวคะ ใช่ละค่ะ 1ตัว กระต่ายกับผลอะไรคะ มะเขือเทศ กระต่าย1ตัว เท่ากับมะเขือเทศกี่ผลคะ นักเรียนลองนับดูนะคะ มีทั้งหมดกี่ผล กี่ผลคะ 8 ผลถูกต้องค่ะ อันนี้คือกระต่าย1ตัวเท่ากับมะเขือเทศ8ผล ตอบค่ะ รูปต่อไป เค้กเท่าไหร่คะ 1 ปอนด์เท่ากับมะเขือเทศกี่ผลคะ นับเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 มีทั้งหมดกี่ผลคะ 6 ผลถูกต้องค่ะ มีทั้งหมด 6 ผล สังเกตว่าคานที่รับน้ำหนักจะตรง นั่นหมายความว่าของทั้งสองสิ่งนี้มีน้ำหนักเท่ากันนะคะ ต่อไปค่ะ อะไรเอ่ย สีม่วงๆเนี่ยเรียกว่าอะไรคะ มะเขือยาว มะเขือยาว 1 ลูก เท่ากับมะเขือเทศกี่ผลคะ 5 ผลถูกต้องค่ะ ดูต่อไปเลยนะคะ ปลา 1ตัว เท่ากับมะเขือเทศกี่ผลคะ 2 ผลถูกต้องค่ะ สรุปว่า ถ้าคานไม้ตรง นั่นหมายความว่า สิ่งของทั้งสองด้านมีน้ำหนักเท่ากัน จะไม่เอนเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งนะคะ เอาละค่ะ จากที่นักเรียนได้เรียนรู้การชั่งโดยที่ไม่ใช่เครื่องชั่งมาตรฐานนะคะ เราสรุปได้ว่า เมื่อการบอกน้ำหนักของสิ่งของโดยไม่ใช้หน่วยมาตรฐาน อาจทำได้โดยการเปรียบเทียบขนาด หรือจำนวนของสิ่งของนะคะ ต่อไป คุณครูมีใบงานมาให้นักเรียนทำนะคะ เป็นใบงานฝึกเสริมทักษะ ให้นักเรียนทำแล้วก็ส่งครูทางไลน์นะคะ ให้ผู้ปกครองถ่ายรูปแล้วส่งครู ครูจะให้คะแนนกับนักเรียนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ